ขอตำหนิหน่อยแล้วกันว่า7 บาทไม่มี power อะไรเลยเหรอ
ใช่นะมันไม่มี power อะไรเลยเร็มเหนื่อยแล้วด้วยเนี่ย
แล้วอย่างนี้จะมีไว้ทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไงนะ
ข้างในก็เละเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่นะคือเหมือนเอซเขาก็เลยพูดว่าเขาไม่พอใจ
ถ้าไม่มีเอแซอะเละเลยนะ7 บาทอะ
เอาจริงๆที่เรมรู้สึกนะมันเหมือนมีแค่เรมกับเอซตอนเนี้ยที่แบบอยู่อะเรมเหนื่อยเรมท้อ
แต่พี่มั่นใจพี่กล้าพูดเลยว่าถ้าเกิดพี่อยู่อะ มันฟังแน่
มันจะไม่เป็นแบบนี้ใช่นะมันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะนะ
เสียงเหมือนเพิ่งตื่น
ใช่ค่ะไม่ค่อยสบาย
วันนี้พี่เจอคนไม่ใส่สูทเยอะมากๆเลยอะ
เขาน่าจะฟาร์มอยู่หรือเปล่าคะนะเขาเลยไม่ใส่หรือเปล่าแบบยังไม่พร้อมตีอะ
อ้าวแล้วเขาก็มาตีกับพี่อะนะ
แต่เรมบอกไปแล้วนะถ้าตีต้องใส่อะถ้าจะไปตีต้องใส่อะแต่ถ้าแบบปลอมตัวไปฟาร์มอะไรเงี้ยไม่เป็นไรใช่หรอ
หลายแก๊งเลยอะ ถ้าปลอมตัวไปฟาร์มโอเคแต่ว่าแบบมาขับรถไล่มาขับรถล่ออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใส่สูทอะ หลายแก๊งเลย
คือเรมแจ้งย้ำไปหลายรอบแล้วอะนะ
พี่เล่น story แก๊งได้ไหมอะ
แล้ววัน แล้ววันนี้เรมก็ยังไม่เข้ามาแล้วคุณดินไม่รู้แจ้งหรือเปล่า
พี่เล่น story แก๊งได้ไหมอะ
หมายถึงว่าเป็นแบบ
เพราะถือว่า 7 บาท 7 บาทก็บอกเขาไปแล้วอะ
ตีตีแก๊งแทนใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบเขาไม่ใส่สูทอะแล้วเขาก็มาตีแล้วเขาก็มาบัฟอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงอะนะมันปลดสูตรวันนี้หลังเที่ยงคืนอะนึกออกใช่ไหม
ก็ข่าวปะ นึกออกแต่ว่าเลมไปคุยกับเขาอย่างนั้นแล้วนี่
ใช่แต่เรมแจ้งไปหมดแล้วไง
ถูกปะ ไอ้ก็คือถ้าเกิดเลมแจ้งอะ <coughs> ถ้างั้น
เอางี้นะไอเรื่อง story แก๊งอะเรื่อง
อย่างนี้มันอย่างนี้
story แก๊งอะถ้านะจะมีก็ขอหลังจากนี้
ตัด story แก๊งออกไป ตัด story แก๊งออกไปถ้างั้นพี่ขอตำหนิหน่อยแล้วกันว่า7 บาทไม่มี power อะไรเลยเหรอ
ใช่นะมันไม่มี power อะไรเลย เรมเหนื่อยแล้วด้วยเนี่ย
แล้วอย่างนี้จะมีไว้ทำไมอะ
ก็ใช่ไงนะ คือเรมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเรมสู้เพื่ออะไรอยู่เนี่ยนะ
ถูกไหม เลมสั่งขนาดนี้มันยังไม่ทำตามกันมันมาตีมันยังไม่ใส่สูตรเลย จริงๆมันต้องมีกฎรองรับเลมถ้าไม่ทำตามจะโดนอะไรบ้าง
คือตอนเนี้ยที่เรมมองอะสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราลงโทษเขาใช่ปะเดี๋ยวก็จะมีแก๊ง
เปล่า
feel แบบที่ว่าถ้าคุณทำแบบนี้ผมก็ออกจากเจ็ดบาปบ้างละกันอะไรอย่างเงี้ยอีกอะนะนึกออกใช่ไหมมันกลายเป็นแบบเหมือนตอนเนี้ยแตะต้องอะไรใครนิดหน่อยก็จะออกจากเจ็ดบาปอันนี้เรมยกตัวอย่างเช่นเอซเมื่อวานนะ เมื่อวานเอซเขาบอกว่ามีคนแอบอ้างชื่อเขา
อ๋อ
ตอนที่มีคนบัฟอาเตีย แล้วเขาบอกว่ามีคนตะโกนบอกอาเตียว่าอยู่แก๊งเอซบัฟแล้วเขาก็เลยโทรมาบอกเลยว่าเขาอะไม่โอเคเลยนะที่มีคนไปแอบอ้างเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เรม อะโทรไปถามเตี่ยใช่ไหมว่ามีคนตะโกนว่าเอซหรอเตี่ยบอกว่าไม่มีใครตะโกน
นี่ทำไมเราคือไม่รู้นี่มันข้างในก็เละเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่นะคือเหมือนเอซเขาก็เลยพูดว่าเขาไม่พอใจแล้วเขาก็แบบ เขาบอกว่าถ้า เขาไม่ได้กลัวการโดนรับจบอยู่แล้วเขาบอกถ้าอย่างนี้สู้ผมเก็บทรัพยากรไว้เล่นทีหลังไม่ดีกว่าหรอเขาพูดแบบเนี้ย
แต่เมื่อวานเนี้ย เอาตรงๆนะที่เจอคือเจอแต่ ASAP เลยนะซะส่วนใหญ่เลยอะ ที่พี่เจอนะ
ใช่แล้วเรื่องการแอบอ้างเลมว่าเขาจะมันจะมีแก๊งไหนทำไปเพื่ออะไรอยู่แล้วอะเพราะว่ามันเราทำตรงนี้ในฐานะเจ็ดบาปมันจะมาตะโกนบอกชื่อแก๊งคนอื่นทำไมอะนึกออกใช่ไหมนะ
นึกออกนึกออกนึกออกมันก็เหตุผลใครเหตุผลมันอะนะอันนี้เรื่องนี้พี่ไม่รู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเรื่องที่พี่รู้คือเรื่องสูตรอะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ คือเลมอะก็อยากจะจัดการตามมาตรการเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วพอกลายเป็นว่าถ้าเราลงโทษปุ๊บเดี๋ยวอาแก๊งนั้นออกไปอยู่กับ JK แก๊งนั้นออกไปอยู่กับ JK อีกอะไรอย่างเงี้ยนะนึกออกใช่ไหม มันเลยเป็น
เลยมีแล้วกัน
แบบเนี้ย
พี่บอกเลยมีแล้วกัน คือคนที่จะตี7บาปอะหมายถึงว่าร่วมกับ JK มีแค่ LK เท่านั้น หลังจากนี้ไม่ว่าใครจะออกหรือใครจะมาขอร่วมด้วย JK ปฏิเสธหมด
โอเคค่ะ
ไว้ก่อนนะ อันนี้จะมีแค่ LK กับ JK เท่านั้น ที่จะตี
แล้วคืออย่างคนที่ปลอมตัวไปเลมก็ไม่รู้ว่าแก๊งไหนอีกอะเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่าอย่างโคอิเมื่อวานเขาก็บอกเลมแค่ว่าเพิ่งตอมอเข้ามาอะไรเงี้ย
พี่รู้เลมจะให้พี่พูดไหมล่ะ
นะพูดมาเลยก็ได้ค่ะเลมจะได้บอกคุณดินเขา
มีแก๊งอะไรบ้างนะที่ไม่ใส่สูตรอะ โคอีนะโคอี1อินเวด เลลิเปอร์ ไปปิดเสียงแป๊บนึงปิดเพลงแป๊บนึง ปิดเพลงดิ เร็วๆ แก๊งอะไรนะที่มาล่าพวกเราแล้วมันไม่ใส่สูตรพูดมาดิ โคอีอาเรมจดนะโคอี ซาเวดเอแซป เลลิเปอร์ อินเวด5แก๊ง
โอ้โห
ใช่เอแซปด้วย
และห้าแก๊งตอนนี้เป็นแก๊งที่มีอยู่แค่ห้าแก๊งแล้วนะ
ไม่ มึงเห็นที่รถที่นั่ง4ปะ วันเนี้ย นั่นนะเอแซปนั่นนะเอแซป นั่นแหละ
โอเคค่ะเดี๋ยวเลมคุยกับคุณดินว่าจะมีมาตรการยังไงนะถ้าเขาไม่ใช่อ่ะ
เอ้ยแล้วเมื่อกี้มีเสาร์อาทิตย์ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้ แต่กูเห็นไอฮิรุใส่นะ เสาร์อาทิตย์ใส่เสาร์อาทิตย์ใส่โอเคโอเคโอเค เนี่ยประมาณนี้เลมอันนี้พี่บอกไว้ก่อน ส่วนเลมจะจัดการยังไงก็แล้วแต่พี่มาแจ้งไว้พี่แค่แบบว่า เอาตรงนะอันนี้คือแบบในความคิดของพี่เองก็คือแบบ
ค่ะ
คือเป็นถึง7บาปไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่าเลมนะหมายถึงแบบคนอื่นที่เขาอยู่อ่ะ
เข้าใจค่ะนะ
มึงอยู่ 7 บาปเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย power มันเยอะอยู่แล้วมึงยังจะแบบมานั่งแบบ ใส่ไม่ใส่สูทมาตีพวกกูอีกหรอแล้วคำสั่งที่เขาสั่งมาไม่มีประโยชน์เลยหรออะไรเงี้ย คือในความคิดพี่เพราะว่าพี่ก็เคยอยู่อยู่แล้วไง
คือเหมือนเขาไม่ได้เคารพตรงเนี้ยนะนึกออกว่าเหมือนเขาแค่คิดว่าอ่ะงั้นก็วิธีใครวิธีมันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ย้ำไปหลายรอบแล้วว่ามันต้องใส่เล็มบอกไปหลายรอบแล้วอะ
แล้วก็บางคนพี่มองว่าเขาอาจจะเคารพแหละแต่เหมือนแบบว่าเขาเจอสิ่งที่เขาปฏิบัติมาแล้วเขาไม่โอเคหรือเปล่า อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เรมพูดถึง ASAP อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อ่ะอ่ะใช่เรื่อง ASAP ใช่ไหมคะ เข้าใจอยู่ค่ะ
ใช่
แต่เรื่อง ASAP เลมก็ยังมองว่ามันแปลกๆอยู่นะ
เพราะว่า
เพราะว่าถามเตี่ยเตี่ยก็บอกไม่ตรงกับเขาเตี่ยบอกว่าเขาไม่ได้ตะโกนไม่มีใครตะโกนว่า
อ่าฮะ
ASAP เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ ASAP พูดว่ามีคนไปแอบอ้างเขา แล้วก็ตอนนั้นนะมีคนในแก๊งเลมก็อยู่ตรงนั้น แก๊งเลมก็บอกว่าไม่มีใครพูดจริงๆอะไรแบบเนี้ย ก็เลยงงว่าแล้วทำไมเขาถึงพูดขึ้นมาว่ามีคนแอบอ้างเขาแล้วเขาเลยรู้สึกไม่โอเคแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งเขาก็อาจจะแบบ ไม่โอเคไปเลยแล้วก็อาจจะ คือเขาไม่ได้พูดหรอกว่าถอนตัวแต่เขาก็พูดเชิงแบบนั้นอะนะนึกออกใช่ไหม
ฮะ มันไม่มีจริงๆเขาคงไม่ออกหรอกหมายถึงว่าถ้ามีอีกครั้งอะนะในความหมายอะ เพราะว่า
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆขึ้นมาเขาอาจจะตั้งใจออกเองก็ได้ แต่แค่เอาเรื่องพวกนี้มาพูดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ทั้งหมดถูกปะล่ะอันนี้เราตอบไม่ได้พี่ก็ตอบไม่ได้เลยว่าเขา คิดอะไรกันอยู่แต่ละแก๊งอะ
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีแก๊งไม่ชอบกันด้วยแหละเพราะว่าอย่างเอซเขาก็เหมือนเคยตีกับ LGR มาก่อนเลมก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่อันนี้ถ้าจากฝั่งพี่เองอะจริงๆพี่ไม่จำเป็นต้องแชร์ก็ได้นะแต่ว่าพี่แชร์ได้ก็คือเมื่อวานอะที่เล่นน่ะถ้าไม่มีเอซอะเละเลยนะ7 บาปอะ
ใช่นะเพราะว่าเอาจริงๆที่เลมรู้สึกนะมันเหมือนมีแค่เลมกับเอซตอนเนี้ยที่แบบอยู่อะ แต่ของเลมอะคือคนอะมันน้อยแต่เอซเขาทำเต็มที่นะถ้าถามเลมเขาก็ทำเต็มที่ของเขาแต่ว่าแก๊งอื่นคือแทบจะไม่แบบ
อ่าฮะ
ควักทรัพยากรออกมาใช้เลยเหมือนเขาห่วงอะแล้วเลมก็บอกไปแล้วว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวยังไง7บาปก็จะเยียวยาอยู่ดีอยู่ดีอะเรื่องทรัพยากรตรงเนี้ยยังไงก็จะมีเงินชดใช้ให้แต่เขาก็ยังแบบห่วงกันอะไรเงี้ยนะทำให้บางอย่างมันไม่เต็มที่อะ
เข้าใจละก็ เป็นกำลังใจให้ละกันเพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
นะดูด
<laughs> พี่เข้าใจอยู่พี่เข้าใจอยู่พี่เข้าใจอยู่
ิ
แต่พี่มั่นใจพี่กล้าพูดเลยว่าถ้าเกิดพี่อยู่อ่ะ
เล็มเหนื่อยเล็มท้อ
มันฟังแน่
มันจะไม่เป็นแบบนี้ใช่นะมันจะไม่เป็นแบบนี้ โอเคค่ะนะ
ดูพี่อยากพี่ไม่อยากให้มันหายไปนะ7 บาปอ่ะ
เลมก็ไม่ได้อยากให้มันหายไปค่ะแต่เลมตัวเลมเองก็ไม่ได้มี power มากขนาดที่ทุกคนจะฟังเลมขนาดนั้นนะนะส่วนคุณดินเอง
เลมก็รู้ว่าตอนเนี้ยแก๊งทุกแก๊งมันมีแค่40คน แล้วถ้าเกิดไม่มี 7 บาปอะเมืองพังบอกให้
ใช่นะ ใช่เลมรู้ และอีกอย่างหนึ่งคือคุณดินเขาก็แบบว่า ไม่ค่อยได้ไอ้นี่อ่ะคือเหมือนต้องเสนอเขาอ่ะเขาไม่ค่อยไม่เหมือนเขาไม่ค่อยกล้าออกความคิดอ่ะพอน้าไม่อยู่อ่ะ
แล้วไม่มีคนเสนอเหรอเอ้ยแต่วันนั้นน่ะที่ไปเจ็ด ไปวันที่เริ่มเปิดเรื่องเลยไม่ค่อยมีใครพูดเลยนะน้อยมาก
น่าจะกลัวจันทร์อังคารกันแหละค่ะนะ
อ่ะเล็ม เล็มลองคุยดูแล้วกัน อันเนี้ยพี่แค่มาแจ้งเรื่องสูตรเรื่องชุดอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกไปแล้วว่าเป็นยังไงวิธีการที่พี่เจออะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าใครจะออกจากเจ็ดบาปแล้วเพื่อที่จะมาช่วย JK ตี JK ไม่ต้อนรับ
โอเคค่ะ
มีแค่ JK กับ LK เท่านั้น ต่อให้เขาตีอ่ะเขาก็อาจจะเป็นแก๊งเดียวอ่ะ
ได้ค่ะนะ ได้ค่ะ
ถ้าแม่งออกมาอย่างเงี้ยมันอาจจะโดนพี่กระทืบก็ได้นะเรม
ค่ะนะ ตอนนี้เนี่ยมองว่ามันไม่มีอะไรปลอดภัยอะนะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
โอเค <laughs> โอเคครับประมาณนี้เรมไว้เดี๋ยวคุยกันครับ
โอเคค่ะนะค่ะ
ครับ